นายไม้ออกมาเขียนคำตอบข้อสามหน้ากระดานหน่อยสิ บากันนะเป็นอะไรของเธอน่ะนายไม้ เออช็อกครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาสอนวิธีการซ้อมดนตรีกันนะครับ
เก๋าเหรอเก๋าเหรอมึงคิดว่ามึงเจ๋งแล้วมึงแน่เหรอ
เหมือนรอไอเวน
ทำไรอยู่น่ะพวกเธอ
ซ้อมดนตรีไงจาน
ซ้อมดนตรีไงจาน
ซ้อมด้วยกันเปล่าจาน
สนุกนะจานลองหน่อยเป้า
รู้เปล่าดูหนังเรื่องเนี้ยจะดูให้สนุกต้องไม่คิดอะไรเลยนะเว้ย
ต้องไม่คิดอะไรเลยใช่ปะได้ได้
ใช่แล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยเหมือนที่เขาไม่คิดอะไรกับมึงอะแอะฮะเฮ้ยหนังมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยเทให้กูด้วย
เฮ้ยก๊อฟมึงนี่หลายใจเนาะฮะยังไงวะคนคุยกูยังไม่มีเลย ก็มึงเพิ่งจะเทน้ำอะ ฮะเชี่ยอะไรเนี่ย
งำงำงำ เออหยาบอ่ะ
ชะชะเชี่ยหยาบคาย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั่นงานยังไงให้เร็วนะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นแรงงานกูฟะเนี่ย
ก่อนอื่นเราก็ต้องมีงานกับเครื่องปั่นก่อน
แล้วทำไมต้องเป็นกูวะ
จากนั้นก็ปั่นเลย บอกเลยว่าขาดเทพ
ถ้ากันกับฟ้าไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆแถมยังคุยกันก่อนนอนทุกคืนด้วยฟ้าเป็นอะไรกับกันครับ เออเป็นแฟนกันเป้าวะมิง ปะปะเป็นดิ เออเออเป็น เออเพื่อนเราสอบได้คะแนนเต็มด้วยอ่ะดูดิ อู้สุดยอดไปเลยเพื่อน เชี่ยซ่วมเต็ม
จะเอาอะไรเปล่าจะไปซื้อน้ำ
งั้นฝากซื้อน้ำขวดนึงดิ
อ้าวน้ำ
แล้วเงินทอนกูอะ
มึงรู้เปล่าไวรัสโควิดสิบสี่อ่ะสามารถอยู่บนธนบัตรได้ถึงสิบสี่วันเก็บไปกับกูก่อนเถอะเพื่อนกูเป็นห่วงมึงนะเนี่ย
กูว่าอยู่ไม่ได้ถึงสิบสี่วันหรอกวะ ไวรัสเหรอวะ เปล่าเงินกูอะ
โคตรเทพ
สวัสดีครับผมผมเองนะครับยูตะใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยล่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วใครก็เอานาฬิกากูไปวะ
เนี่ย